เกาะติดเลือกตั้งปี 2569 เพื่อไทยชูเติมเงิน รัฐจ่าย 70 ประชาชน 30 เลือกตั้ง 2569 สวัสดีนะคะ คลิปนี้เราก็มาเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้งปี 2569 นะคะ เพื่อไทยงัดกลยุทธ์ สู้ศึกเลือกตั้ง ชูเติมเงินรัฐจ่าย 70 ประชาชน 30 สู้คนละครึ่งพลัส ช่วยชาวบ้านกระตุ้นเศรษฐกิจ เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ที่ตลาดสุขาภิบาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์ขออภัยนะคะ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ได้ลงพื้นที่ช่วยนายแพทย์เพทาย เตโชลาน ผู้สมัครสสเชียงใหม่เขต 2 หาเสียง เดินทักทายประชาชน เพื่อขอคะแนนเสียงให้กับพรรคเพื่อไทย และนายแพทย์เพทายโดยประชาชนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี นำมาลัยดอกดาวเรืองมาคล้องคอรวมทั้งนำพวงแคบหมูที่เป็นของขึ้นชื่อจังหวัดเชียงใหม่มาคล้องคอด้วยนะคะ โดยนายยศนันท์กล่าวว่าสิ่งที่ทำให้คนเชียงใหม่คือ คมนาคมแก้ปัญหาน้ำขุดลอกแม่น้ำปิง การทำถนน การท่องเที่ยว สินค้าเกษตร เรื่องลำไย อยากให้เมืองเชียงใหม่เป็นที่ทุกคนอยากจะมาพยายามทำเรื่องร่างพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด เราจะมาพลิกฟื้นจังหวัดเชียงใหม่ ขอพี่น้องทุกคนให้โอกาสทางพรรคเพื่อไทยจะทำให้ประเทศเปลี่ยนแปลงโดยเริ่มจากเชียงใหม่ นั่นเป็นเสียงจากนายยศชนันและคณะที่มาหาเสียงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งนายยศชนันชูนโยบายเพื่อไทยชูสูตรใหม่ รัฐจ่าย 70 ประชาชนจ่าย 30 ทางรอดปากท้องยุคค่าครองชีพสูง ซึ่งยุคนี้เงินในกระเป๋าคนไทยเบาลงทุกวันข้าวของแพงค่าไฟค่าแก๊สค่ากับข้าวขึ้นหมดคำถามคือนโยบายไหนช่วยได้จริงพรรคเพื่อไทยเสนอแนวคิดใหม่เติมเงินรัฐช่วย 70 ประชาชนจ่ายแค่ 30 ไม่ใช่แค่แจกเงินเฉยๆ แต่เป็นการพยุงกำลังซื้อให้คนอยู่ได้ร้านค้าอยู่รอด ต่างจากคนละครึ่งแบบเดิมที่รัฐกับประชาชนช่วยกันคนละครึ่ง 50-50 รอบนี้เพื่อไทยมองว่าภาระมันหนักเกินไปสำหรับประชาชน ขณะที่พรรคภูมิใจไทยโชว์คนละครึ่งพลัสยังคงแนวคิดแบ่งภาระ ใกล้เคียงเดิมแต่เพื่อไทยขยับให้รัฐรับภาระมากขึ้น เพราะวันนี้ไม่ใช่แค่กระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ต้องประคองชีวิตคนตัวเล็กแม่ค้าพ่อค้าผู้ใช้แรงงาน คนสูงอายุ สูตร 70-30 คือการยอมให้รัฐลงทุนกับประชาชนเพื่อให้เงินหมุนในระบบเร็วร้านเล็กขายได้ชุมชนมีรายได้ไม่กระจุก ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่คือสไตล์เพื่อไทยเน้นปากท้อง เน้นเศรษฐกิจฐานรากไม่ใช่แค่นโยบายสวย แต่ต้องใช้ได้จริง สุดท้ายประชาชนจะเป็นคนตัดสินว่านโยบายไหนช่วยได้จริงในวันที่ชีวิตยากขึ้นทุกวัน เลือกนโยบายที่เข้าใจคน เลือกนโยบายที่รัฐกล้าช่วยมากกว่า นี่คือโจทย์ใหญ่ของแต่ละพรรคนะคะ ยังไงเรารอติดตามลุ้นวันเลือกตั้งนะคะเกาะติดสถานการณ์การเลือกตั้ง 2569 ทางช่องก็จะนำข่าวสารข้อมูลต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบในคลิปต่อไปนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีนะคะ